สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง The Duck Dark นะครับผม วันนี้เว็บไซต์ DJI เปิดตัว DJI MAVIC MINI เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูว่าอ่ามันมีอะไรแตกต่างจากรุ่นเก่าบ้าง ไปชมกันครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพโดยรวมของเจ้า DJI MAVIC MINI ทู กันนะครับ อ่า อันนี้เป็นตอนพับอยู่ ภาพโดยรวมก็ไม่แตกต่างอะไรกับของเก่ารุ่นเก่านะครับ ที่ที่จะมีแตกต่างกันมากก็จะมีตัวหนังสือที่เป็น mini ทู นะครับ แล้วก็กล้อง โฟร์ เค ด้านล่าง ด้านล่างก็เหมือนเดิม ด้านบนก็เหมือนเดิม อ่า มีโลโก้ DJI เหมือนเดิม แล้วก็ตัวใบพัดก็จะเปลี่ยนไปนิดหน่อย ที่ปลายใบพัดก็จะมีขีดสีเหลือง โดยที่รุ่นเก่าอ่ะ อ่า รุ่นแรกเนี่ยเป็นขีดสีเทาอ่ะนะครับ ก็ไม่มีอะไรแตกต่าง พอกางออกมาแล้วก็เหมือนเดิม ตัวเท่าเดิมอ่ะนะครับ เอาวาง เอาวางคู่กับรุ่นเก่านี่ก็คือแยกแยะกันที่ใบพัดกับตัวตัวหนังสือ แล้วก็กล้องแค่นี้นะครับ ไปดูกันต่อนะครับว่า DJI ชูจุดเด่นของเจ้า mini ทู เนี่ยอะไรบ้างนะครับ อย่างแรกเลยก็คือ เขาบอกว่า mini ทู ยังคงมีน้ำหนักเบาเท่าเดิม และมีประสิทธิภาพมากขึ้น และยังสามารถบินได้ยาวนาน สามสิบเอ็ด นาที เจ้า mini ทู เนี่ยครับสามารถต้านทานแรงลมได้ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ในระดับความสูง สี่พัน เมตร สูงกว่าระดับน้ำทะเลนะครับ เจ้ามินิเนี่ยจะต้านทานแรงลมได้ดีครับ จะบินได้เสถียร แล้วก็ยังมีระบบส่งวิดีโอ OcuSync สองจุดศูนย์ นะครับ ในระยะ สิบ กิโลเนี่ย ที่มีความสามารถส่งภาพแบบ เอช ดี ในขณะบินได้อย่างชัดเจนโดยไม่มีสัญญาณรบกวนนะครับ โดยใช้คู่กับ controller แบบใหม่ที่เหมือนกับเจ้า DJI Mavic Air สอง นะครับ มาถึงตัวกล้องเจ้า DJI Mini ทู ก็สามารถถ่ายวิดีโอความละเอียด โฟร์ เค ได้แล้ว จากรุ่นเก่าที่ถ่ายได้ สองจุดเจ็ด เค แต่ด้านของภาพนิ่งอ่ะก็ยังถ่ายได้แค่ สิบสอง ล้านพิกเซลเหมือนเดิมนะครับ แล้วตัวกล้องก็สามารถซูมได้แล้วนะครับ ซูมได้ถึง สี่เอ็กซ์ ด้วยกันนะครับ และยังมีฟังก์ชัน QuickShots ห้า แบบด้วยกันนะครับ คือ Dronie Helix Rocket Circle แล้วก็ Boomerang ครับ เป็นพวกลูกเล่นเวลาบินต่างๆนะครับ แล้วก็จะมีฟังก์ชันพาโนรามามาให้นะครับ เราก็จะเลือกมุมถ่ายภาพ เรียบร้อยแล้ว แล้วเดี๋ยว ตัว DJI Mini ทู เนี่ยก็จะทำการถ่ายภาพพาโนรามาให้อัตโนมัติเลยนะครับ มาถึงด้านแอปของ DJI Fly นะครับ มันก็จะมีความสามารถที่ฉลาดขึ้น หลังจากที่เราดาวน์โหลดภาพแล้วครับ ทาง DJI Fly เนี่ยก็จะทำการปรับแต่งภาพสีสันให้เราอัตโนมัติเลยครับ ก็ถือว่าถ่ายออกมาแล้วลงแอปเลยก็สวยเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ Mini ทู ก็ยังมี Smart Return to Home เนี่ยครับ เขาบอกว่า จะฉลาดมากกว่าของเก่านะครับ คือขึ้นลงเนี่ยจะฉลาดมากกว่าเดิม หรือว่าแม่นยำมากกว่าเดิมนะครับ และก็ยังสามารถตัดต่อวิดีโอ ได้อย่างรวดเร็วใส่เทมเพลตได้ด้วย จุดเด่นๆของ DJI Mavic Mini ทู ก็น่าจะมีเท่านี้แหละครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ